อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนภาษาไทยใหญ่นะครับโดย DarknessLang นะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาสอนในส่วนของ พยัญชนะควบกล้ำหรือ เมเสียงซ่อนนะครับ อ่าโดย ในภาษาไทยใหญ่ก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ แต่รูปแบบการซ้อนนะจะไม่เหมือนภาษาไทยนะครับ ก็คือจะมีการเปลี่ยนรูปของ พยัญชนะที่นำมาซ้อนด้วยนะครับ โดยพยัญชนะที่นำมาซ้อนก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันก็คือ ยะ วะ แล้วก็ ระ นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่านะครับ สำหรับภาษาไทยใหญ่หรือภาษาไตอักษรควบกล้ำหรือเมเสียงซ่อน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มความหลากหลายของคำขึ้นมา โดยภาษาไตนี้ก็จะมีพยัญชนะที่จะเอามาควบอยู่ สามตัวด้วยกันก็คือ ยะ ระ และวะ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของชื่อเครื่องหมายและวิธีการออกเสียงกันนะครับ หอบ เป็นรูปที่เปลี่ยนมาจากยะ ซึ่งจะใช้เขียนจากด้านล่างขึ้นไปทางด้านขวาบนพยัญชนะที่ต้องการควบ โดยอักษรควบตัวนี้ไม่มีในภาษาไทยมาตรฐาน ตัวอย่างเช่น เกีย กยอง เปีย แลบ เป็นรูปที่เปลี่ยนมาจากระ ซึ่งใช้เขียนครอบตัวพยัญชนะที่ต้องการควบ แต่ตัวนี้บางครั้งก็จะออกเสียงไม่ควบกันสนิท เช่น พรา รา สรา ก้วย เป็นรูปที่เปลี่ยนมาจากว่า ซึ่งใช้เขียนบริเวณด้านล่างตัวพยัญชนะที่ต้องการควบ ตัวอย่างเช่น กว่า ควาย ความ ทีนี้ก็จบบทเรียนนี้แล้วนะครับ บทเรียนนี้ก็คงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านมีความสุขกับการเรียนรู้นะครับ มาสูง